ต้องกราบขออภัยเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับเมื่อกี้แบตเตอรี่ มันเหลืออยู่น้อยกว่า 20% มันก็เลยทำให้เกิดจอดำนะครับอันนี้ต้องกราบขออภัยเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP 2 นะครับปีนี้นี่2รอบแล้วนะครับ เมื่อกี้นี่ยัง เมาส์มอยอยู่ที่ นี่ต้องเอาสายชาร์จมาเสริมนะฮะเสริมแบตเตอรี่นะครับ เมาส์มอยอยู่ที่พระปิดตานะครับอันนี้ พระปิดตานะครับปี 2548นะครับวัดกำแพงแสนนะอันนี้เป็นวัดกำแพงแสนนะครับจำนวนการสร้างนะครับ484 องค์นะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับจะเพียงแค่9องค์อันนี้เราหากันบ่เจอนะครับ อันนี้ก็ประกวดแล้วก็ได้ที่1มาโรงเรียนในร้อยสามพัน แต่ว่าใบประกวดยังไม่มานะครับใบประกวดนี้ต้องรอกันก่อนนะครับแต่ถ้าเท่าวันนี้นะครับใบประกวดจะได้วันหน้านะครับนะก็ปีนี้แหละครับนะเขาส่งมาเมื่อไหร่เราก็จะส่งให้กับเพื่อนสมาชิกที่ เช่าหาบูชาไปนะครับสมมุติว่าท่านเช่าพระปิดตา โอเคละ ท่านก็ได้พระปิดตาไปก่อนไปเลี่ยมไปอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่วนใบประกวดจะตามไปทีหลังหลังจากที่นะครับงานประกวดส่งมาให้ ทางผมแล้วนะครับแล้วผมก็จะส่งต่อนะครับ ท่านไม่ต้องนำไปประกวดเลยเสียเวลาเลยนะเราประกวดให้แล้วแล้วก็งานประกวดไม่ต้องกลัวนะฮะ การันตีความแท้ให้เราอยู่แล้วนะครับท่านใดที่มีวัตถุมงคลแล้วเอ๊ะแท้ไหมอะไรเงี้ยท่านก็นำไปประกวด นะครับปีนี้บัตร400 บาทนะครับทุกปีนี้ก็จะประมาณ300นะแต่ปีนี้400นะครับก็ขึ้นตามภาวะนะภาวะเศรษฐกิจว่ากันไปนะครับ นะแต่วัตถุมงคลก็ตามความต้องการ มีน้อย ความต้องการเยอะราคาก็ขึ้นมีน้อยไม่มีความต้องการเลยราคาก็ถูก บอกไว้ก่อนนะครับ นี่ครับพระปิดตาอันนี้ได้ที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งโรงเรียนนายร้อยสามพรานงานหินนะครับ บางท่านเนี่ยรหัสมอสเนี่ยหมายความว่าไงโต๊ะเนี่ยหมายถึงโต๊ะที่63ท่านไปเปิดดูได้นะครับ63หมายถึงหลวง ปู่แพ้วปวโรนะครับส่วนรายการเนี่ยหมายถึงว่า3566เป็นรายการในงานประกวดนะครับส่วนรหัสข้างล่าง26558หมายถึงบัตรที่เราไป ซื้อนะครับซื้อบัตรเนี่ยใบละ400 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นรหัสของบัตรเรานะครับมันก็จะมีทั้งหมด3ส่วนนะครับบัตรประกวด1ส่วนบัตรเก็บไว้ให้เราเป็น รับไปรับพระ1ส่วนแล้วก็บัตรเพื่อชิงรางวัลจับฉลากอีก1ส่วนจะเป็น3ส่วนนะครับ แต่ก็ไม่ได้รางวัลไอ้อย่างอื่นนะสร้อยคอทองคำอะไรที่เขาจับฉลากนะฮะไม่รู้ว่าชื่อผมเนี่ยมันหายไปไหนนะฮะ นะส่งไปทั้ง7ใบนะแต่ว่า ในนั้นก็มีเป็นพันๆใบนะครับเราก็ไม่ได้อันนี้ก็หมายความว่าได้อย่างไรแล้วส่วนท่านได้ไปเนี่ยหมายถึงว่าท่านเช่าไปเนี่ยครับปิดพระปิดตาองค์นี้นะครับท่านก็จะได้กล่องนี้ไปด้วยนะผมจะให้กล่องไปด้วยนะ อันเนี้ยมันจะบ่งบอกนะบ่งบอกเลยว่าเฮ้ยมีจริงนะอะไรอย่างนี้แล้วก็เวลาถ่ายรูปมาเนี่ยมันก็จะบอกเลย นะครับท่านใดสนใจนะครับ นี่ครับพระปิดตา นะปึ๊บส่วนเสือกับพระกิ่งที่วันนี้ไม่ได้นำมาโชว์ก็เพราะว่านะครับส่งไปเลี่ยมกรอบเงินคืนครับนะไปส่งกับเลี่ยมกรอบเงินคืนก่อนเดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวจะวันไหนไลฟ์ก็จะนำมาให้ชมนะครับส่วนพวกนี้จะมีกล่องแบบนี้หมดนะครับมีกล่องหมดมีใบ การันตีความเป็น ที่1นะครับอันนี้เดี๋ยวตามมาทีหลังนะครับ ส่วนอันนี้เป็นใบขี้เหล็กนะครับปี56เนื้อเงินนะครับวันนั้นที่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ผมมาไลฟ์เนี่ยมันจะมีทั้งหมด3องค์นะครับตอนนี้เหลือองค์เดียวแล้วนะครับอันนี้ number 1691นะครับเหลือองค์เดียวแล้วใช่ปะ1691ป่ะ1691นะครับเหลือองค์เดียวแล้วนะครับ นะอีก2องค์ไปแล้วนะครับบอกไว้เลยว่า1องค์ จะไปอยู่กับ number one ของ ตำรวจนะบอกไว้เลยครับ1องค์ไปอยู่กับ number one ของตำรวจนะ <laughs> อันนี้บอกตรงจริงๆนะครับ นะเมื่อวานนี้นะครับ มาเช่าไปแล้วนะครับ number one ของตำรวจนะปัจจุบันเนี่ยท่านใดท่านก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับ จะไปอยู่กับ นะครับ นี่ครับนี่ส่วนวันนี้ก็ไปอีก1องค์อันนี้ก็เหลือองค์เดียวนะครับเปิดไปที่ 28,000 บาทนะครับเนื้อทองคำเนี่ยตกกรอบทองนะ90อัพนะครับตก7กรัมนะฮะ 7.7.1 7.09 นะครับอันนี้กรอบทองนะสั่งทำนิ่มแน่นอนทองไม่ใช่ว่าทอง 80% นะ90 อัพนะครับทองอย่างดีนะครับค่าเลี่ยมนี่ก็ตกประมาณสัก 17,000 นิดๆแล้วนะครับนะส่วนค่าพระเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์ใส ฝ้าน้อยนะครับอันนี้ก็เวลาผมเช่ามานี่ก็เบียดแหละนะครับก็จะเปิดอยู่ประมาณสัก โซนอยู่โซนหมื่น 15,000 หมื่นพันแล้วแต่นะครับอันนี้ ต่อไปครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็ได้จากงานประกวดอันนี้ได้จากงานประกวดนะ ไปงานประกวดนี่เผอิญผมไม่ใช่สายทั่วไปนะเป็นสาย ทางวัดกำแพงแสนนะครับก็หลวงปู่แผ้วหรือพระครูสุกิจธรรมสอนหลวงพ่อหว่างพระอุปัชฌาย์หลวงปู่แผ้วอันนี้ก็ได้มาจากงานประกวด1องค์นะครับเป็นพระประจำวันเกิดของหลวงพ่อหว่างหรือพระครูสุกิจธรรมสอนนะครับ อันนี้หายากนะ บอกไว้เลยจำนวนการสร้างเนี่ยไม่น่าเกิน300เหรียญ แต่อันนี้เป็นวันพฤหัส ไม่รู้ว่าท่านใดเกิดวันพฤหัสหรือไม่แต่อันนี้สมบูรณ์นะสวยนะแต่เพียงแต่ว่ากระไหลทองมันน้อยตามยุคตามสมัยเพราะว่าเหรียญนี้สร้างเมื่อปี 2505 นะครับตอนนี้อายุก็คือ51ปีเอ้ย2561ปีโทษทีบวกเลขผิดซะแล้วลบผิดซะแล้วนะตกคณิตศาสตร์นะฮะธรรมดาฮะ61ปีฮะอายุ61ปีนะฮะ เหรียญนี้นะ61ปี นี่ครับ เหรียญประจำวันเกิดนะครับ ส่วนผมเกิดวันเสาร์แต่ถามว่า ผมชอบทุกวันแหละนะจะวันอะไรก็แล้วแต่ถ้าสวยสมบูรณ์ผมเช่าหมด นะครับไม่สึกไม่หลอมากอะไรเงี้ยสวยสมบูรณ์ผมเช่าหมดแล้วก็เนื้อหาเนื้อทองแดงสมัยก่อนผมชอบแบบเนี้ย เป็นแบบ มะขามเปียกแบบนี้ครับชอบสวยแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีรุ่นนี้ยังไม่มีของเกนะส่วนใหญ่แล้วหลวงพ่อวางเนี่ยจะมีรุ่นแรกนะครับ นะรุ่นแรกเนี่ยสร้างปี2497นะครับ ใบพุทรานะครับแล้วก็จะเป็นปี2505ก็จะเป็นใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายรุ่นที่5อันนี้จะเป็นรุ่นที่3นะครับที่มีการจัดสร้างนะครับ เคยได้มา1เหรียญที่ไปเที่ยวที่เขาวังแต่นานแล้วหลายปีแล้ว นะครับสมัยนั้นเนี่ยไปเที่ยวที่เขาวังเนี่ยราคา200บาทที่แผง แต่จำไม่ได้แล้ววันอะไรนะครับไปเจอทำไมถึงมีวัตถุมงคลหลวงพ่อหว่างอยู่ที่โซนเพชรบุรีเหตุผลก็เพราะว่าหลวงพ่อหว่างเนี่ยจะเดินธุดงค์นะครับไปโซนนั้น นะไปโซนนั้นก็อาจจะไปแจกอะไรเงี้ยนะครับ เผื่อท่านใดที่อยู่แถวลาดลีเพชรบุรีอะไรเงี้ยเผื่อจะเจอรูปลักษณ์นะแบบนี้นะฮะหลวงพ่อหว่างพระครูสุกิจธรรมสอน นะครับมีราคานะฮะคนในพื้นที่เนี่ยเช่าหาบูชากันหลักพันแน่นอนนะครับอย่างองค์นี้นี่ท่านใดสนใจเนี่ยผมเปิดไปที่ 4,000 บาท นะพระครูสุกิจธรรมสอน นะ ฉายาของท่านก็คือมะแรงวันบ่ได้กินเลือดครับ เหนียวไม่เหนียวไม่รู้แต่แมลงวันไม่ได้กินเลือดนะ ต่อไปนะครับ องค์นี้ไม่ได้ส่งเข้าประกวดนะฮะ เนี่ยองค์นี้สวยนะ วันที่ 29 ไม่ได้ติดวัตถุมงคลไปมากนะฮะส่งแค่2รายการนะครับองค์นี้นี่สวยนะสอแตกนะครับ หลวงปู่แพ้วปวโรรุ่นแรกนะครับอันนี้นี่ประหลอดเต็มเต็มทุ่มๆนะ เนี่ยเสียดายเหมือนกันนะโหถ้าองค์นี้ส่งเข้าประกวดนี่ได้รุ้นนะครับ นะ อันนี้บอกว่าเลยว่าได้ลุ้นองค์นี้ผมเปิดไว้ที่ 30,000 บาทนะครับพร้อมเลี่ยมนะ มีองค์เดียวด้วยนะครับสวยสมบูรณ์บอกว่าเลย นะครับ ส่วนนี้สอไม่แตก สอไม่แตกนี่ก็มีในงานประกวดด้วยนะเขาแยกกันเลยนะครับระหว่างสอแตกสอไม่แตกนะครับ อันนี้แยกกันเลยนะครับแต่ว่าองค์นี้ผมเปิดไว้แค่10,000 เดียวนะ 10,000 บาท สอไม่แตกนะครับจริงแล้วสอไม่แตกมันก็ปั๊มก่อนเนี่ยพูดง่ายๆแต่ความนิยมนะฮะถ้าเป็นเนื้อเงินสอไม่แตกนิยมมากราคานี่ปูดปาร์ตเลย 200,000 นี่ท่านได้ตังค์แน่ๆณปัจจุบันนี้นะครับสวยๆเดิมๆนี่นะครับมายื่นให้ผมนี่ถ้าสวยเดิมนะครับ 200,000 มีเห็นแน่ๆท่านได้ตังค์กลับไปแน่ๆ เนื้อเงินนะเนื้อเงินสอไม่แตกนะ แต่ถ้าเป็นสอแตกก็จะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะประมาณ100,000ท่านได้ตังค์แน่ๆนะครับตามความสวยแล้วกัน นะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อ ทองแดง ถ้าเนื้อทองแดงเนี่ยเขาจะ เล่นสอแตกแพงกว่าสอไม่แตกนะครับ เล่นทองแดงราคาทองแดงเนี่ยมันตอบไม่ได้เพราะว่าทองแดงเนี่ย เขาเรียกว่าแก๊ปมันกว้างนะครับตั้งแต่ 5,000 จนถึง หลักหลายๆหมื่นแล้วแต่นะครับอันนี้ว่ากันตามความสวยและกันความสมบูรณ์และกันนะครับ นะครับส่วน ต่อไปนี่ปี2549นะฮะปิดตาไตรมาสอันนี้ได้มา3องค์นี่ได้มาจากงานนั่นแหละครับ3องค์นะครับปิดตาไตรมาสนะครับหลวงปู่แพ้วปวโรปี2549นะครับนะปิดตาไตรมาส นี่ครับ ได้มา3องค์นะ อันนี้ก็จะมาอันนี้นิดนึงนะ เป็นเรื่องปกตินะกระเทาะเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ต้องมีนะฮะอย่างนี้ นะให้ชมแล้วกัน นี่อันนี้ก็จะมีตรงนั้นนิดนึง นี่ตรงนี้หน่อยนึงแล้วแต่นะครับก็เวลาเปิดเนี่ยก็ตามความสวยของ เหรียญแล้วกันความสมบูรณ์แล้วกันนะครับ นี่ก็จะเปิดตามความสวยความสมบูรณ์นะครับ ปัจจุบันนี้หายากแล้วราคาก็ขยับไปเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับอย่างนี้นี่เปิดไปที่ 2,000 บาทนะครับ2องค์นี้นะ 2,000 บาท ก็จะกระเทาะเล็กน้อย นะครับส่วนองค์นี้นี่อันนี้ถือว่ากระเทาะน้อยนี่ กระเทาะน้อยหน่อยก็จะเปิดไปที่ 2,500 บาทนะครับ นี่กระเทาะน้อยนะ ก็ถามว่าขนาดของเหรียญประมาณไหนนะขนาดขององค์พระเนี่ยประมาณไหนก็ประมาณเหรียญ เหรียญประมาณสักไม่เกินเหรียญบาทแล้วกัน เนี่ยไม่เกินนั้นนะฮะเล็กๆอย่างนั้นนะฮะแต่มวลสารนี่สุดยอดเพราะว่าจะเอาพระหลายๆรุ่นหลายๆเกจิมาเป็นมวลสารเยอะแยะมากมายนะครับ เอาแหละ ต่อไปนะครับ นี่เอาเล็กๆก่อนนะครับวันนี้เล็กๆนะ เหรียญเม็ดแตงรุ่นยอดนิยมที่สุดในบรรดาเหรียญเม็ดแตงทั้งหลายนะครับก็ต้องเป็นเหรียญเม็ดแตงรุ่นนี้ครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่แผ้วหมายความว่าด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังเป็นหลวงปู่แผ้วนั่นเองนะครับนี่ นะครับสองเกจิแห่งยุคนะครับ นะหลวงปู่ทวดนี่ก็ประมาณสัก300ปีที่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นหลวงปู่แผ้วนี่ก็ปัจจุบันนี้นะครับตอนนี้หลวงปู่ก็ เข้า100ปีนะครับอายุ100ปีนะครับ100ปีนี่ถ้าเป็น ภาษา พระเนี่ยก็ประมาณ80พรรษาพระนะครับ นะก็คือเวลาบวชเนี่ยก็คือประมาณ80แต่หลวงปู่เนี่ยบวชตั้งแต่เป็นเณรนะ ตามประวัติแล้วเนี่ยตั้งแต่เป็นเณรนะครับก็ถือว่า100ปีแล้วหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับวัตถุมงคลไม่ต้องพูดถึงครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยมีมาหมด นะครับนะประสบการณ์ไม่ต้องให้ใครมาพูดมากนะไม่ต้องมีใครมาโม้ มีให้เห็นโดยอันนั้นอยู่แล้วนะตามข่าวแล้วกัน นะครับไม่ต้องมามโนขึ้นมาอย่างนี้ไม่มีครับอันนี้มีให้เห็นไม่ต้องมามโนว่าโอ้โหอย่างนั้นดีอย่างนี้ป้องกันอย่างนั้นไม่ต้องครับมีให้เห็นเลยของหลวงปู่นี่บอกไว้เลยครับ นะครับไม่แต่อย่างนี้ผมเปิดไว้ที่องค์ละพันนะพร้อมเลี่ยมพร้อมส่งนะครับ เบาๆปัจจุบันเหรียญพุทโธอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ประมาณเหรียญ5บาทใครมีเหรียญ5บาทก็ลองหยิบมานะครับก็ประมาณนั้นเหรียญพุทโธนี่ก็จะเปิดอยู่ที่เหรียญละ300บาทนะครับ เหรียญพุทโธใครที่มากราบหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับเวลาท่านจะเทศนาให้เราฟังท่านก็จะ พูดเสมอพุทโธพุทโธพุทโธเป็นใหญ่นะครับ พุทโธนี้ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ นี่ครับ300บาทสำหรับเหรียญพุทโธนะครับเหรียญเล็กๆนะครับ300บาทซื้อเช่าหาบูชาไปให้ลูกหลานแขวน นะครับดีกว่าทำประกันชีวิตหลายแสนบาทบอกไว้เลยนะครับประกันชีวิตนี่ทำไปแล้วนี่แสดงว่าเขาไม่ได้คุ้มครองให้เราปลอดภัยนะ แต่เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุแล้วเราต้องไปเคลมไปเสีย ค่ารักษาพยาบาลแปลว่าเราต้องบาดเจ็บอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปเอาอย่างนั้นเลยดีครับ นะผมแนะนำนะครับเอาเหรียญอย่างนี้ไปแขวนดีกว่า 200-300 บาทแต่แคล้วคลาดปลอดภัยดีกว่า นะครับนะอย่างปีที่แล้วก็รถกุ้งนะ รถของคนกุ้งนะปี2547ที่ว่าชนซะเละเลยนะครับแต่เมื่อสัก ประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วไม่เกิน10วันนะครับก็ที่กำแพงแสนนี่แหละครับ Fortuner นะครับซัดเต็มเครื่องน่าจะขายซากอ่ะแต่คนแค่ถลอกปอกเปิกนะครับ ท่านได้ข่าวนะ อันนั้นก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเอง นะครับ ต่อไปฮะนี่มีมา1องค์ครับ ท่านใดที่อยากได้พระปิดตา นะปี2547แต่อันนี้เป็นเนื้อทองแดงเถื่อน นะครับมี จำนวนการสร้างก็คือเนื้อเงิน ประมาณ83องค์นะฮะแต่หนังสือเนี่ยจะลงไว้9นะครับมี83นะครับแล้วก็จะมีเนื้อสำริดนะครับแล้วก็มีเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับเนื้อทองแดงเนี่ยจะตอกโค้ด ตรงก้น เนื้อสำริดตอกโค้ดไม่ได้เพราะว่าเนื้อเขาแข็งส่วนเนื้อเงินจะตอกตรงนี้ ตรงนี้เลย ตรงพุงเลยนะครับ แต่เนื้อเงินนี่หายากนะครับเนื้อเงินนี่หายากนะครับ องค์นี้ครับท่านใดสนใจนะท่านใดสนใจเช่าหาบูชาองค์นี้นี่ขอในราคา 1,600 บาทนะครับ1,600 บาท พระปิดตา นะครับปี2547นี่เลี่ยมให้เรียบร้อยนะครับพร้อมส่งให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ต่อไปอ่ะ ตะกรุดอยู่กับปู ตะกรุดอยู่กับปูอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนี่ของแท้ง่ายมากครับดูผิวพรรณเนื้อหามวลสารแล้วก็ดูติ๊กเกอร์ที่ติดทำไมเขาต้องติดติ๊กเกอร์ นะติดไอแผ่นนี้เนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าไม่ติดเวลาม้วนแล้วมันจะขยายตัวไงครับ นะเขาก็เลยติดพอติดเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันจะแห้งกรอบนะมันก็จะทำให้เรา เขาเรียกว่าดูง่ายครับนี่ครับ นะวัดกำแพงแสนนะอยู่กับปู่นะครับดอกละ200 บาทนะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ ปีที่สร้างก็ประมาณปี49นะ2549นะครับ มี2ดอกแค่นั้นเองนะครับ ผ่านไปนะครับต่อไปฮะมหาอุดหยุดลูกปืนนะฮะสร้างปลุกเสกในโบสถ์มหาอุดมีองค์เดียวนะฮะเลี่ยมพลาสติกแล้ว นี่คอน้ำเต้านะครับเหรียญโภคทรัพย์ ด้านหลังก็จะเป็นพระปิดเขาเรียกอะไรเป็นปิดตานะโภคทรัพย์ชื่อรุ่นนะฮะมั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองนะวัดกำแพงแสนนะครับนครปฐม นะเป็นคอน้ำเต้านะคอน้ำเต้านี้เราก็รู้อยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะครับแต่เขาก็เด่นในเรื่องของมหาอุดด้วยนี่ครับ ใครที่มาวัดกำแพงแสนนะปัจจุบันนี้โบสถ์เนี่ยจะมี2โบสถ์นะครับโบสถ์ หลังใหญ่ๆจะเป็นของหลวงปู่แผ้วปวโรที่ทำการจัดสร้างนะครับปิดทองฝังลูกนิมิตปี50นะครับ ส่วนอีกโบสถ์ข้างๆหลังเล็กๆนะครับโทรมๆหน่อยก็เป็นโบสถ์ของหลวงพ่อหว่างนะครับพระครูสุกิจธรรมสอนนี่ก็คือองค์นี้นะครับนี่องค์นี้ นะครับสร้างไว้นะครับ นะเป็นโบสถ์ที่มีเฉพาะประตูนะครับไม่มีประตูหลังนะครับเขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุด ใครที่มาแถวกำแพงแสนจะรู้นะครับหลวงพ่ออินอะไรเงี้ย หลายๆเกจิที่ดังๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย นะที่สร้างโบสถ์นะจะเป็นโบสถ์มหาอุดนะครับก็คือไม่มีประตูหลังนั่นเอง นะเขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุดนั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะทำไมปลุกเสกในนั้นก็ตอนนั้น โบสถ์ หลังใหม่ของหลวงปู่ยังไม่ได้สร้างครับ กำลังสร้างไม่ใช่ไม่สร้างกำลังสร้างแต่ยังสร้างไม่เสร็จกำลังดำเนินการสร้างเรื่อยๆนะครับนะก็มีการปลุกเสกรุ่นนี้ในนั้นนะครับก็ทำให้มีประสบการณ์ในเรื่องของ ปืนไฟอะไรทั้งหลายเนี่ยเราตามที่เราเคยได้ข่าวนะครับก็ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้เปิดไปที่700 บาทนะครับ700 บาทราคาเบาๆแต่พุทธคุณไม่เบา บอกไว้ก่อนเลยนะพุทธคุณไม่เบาแน่นอนนะครับบางทีบอกว่าเหรียญราคาแพงๆเงี้ย 30,000 กับเหรียญราคา 700-800 200อย่างเงี้ย300อย่างเงี้ย พุทธคุณเท่ากันไหมบอกไว้เลยว่าหลวงปู่ท่าน นะบอกว่าใช้คาถาเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่ความนิยมอาจจะอย่างเงี้ย เวลาแขวนรุ่นแรกอย่างเงี้ย แหมเวลา ใครที่เป็นสายพระเครื่องหลวงปู่แผ้วก็เห็นแล้วก็แบบ มันก็เกิดการ ชมการดูอะไรอย่างงี้นะครับเพราะว่ามันเป็นวัตถุมงคลรุ่นยอดนิยมนะครับ มันก็เอาไปโชว์คนนู้นคนนี้ได้แต่เงี้ยอาจจะราคาเบาแต่ก็โชว์ได้นะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นรุ่นยอดนิยมเนี่ยแค่นั้นเองนะครับราคาก็เบาตามว่ากันไปพูดง่ายตาม ปริมาณตามความต้องการอะไรก็แล้วไปแต่ตัวผมเองอะผมว่าเป็นการแกะที่สวยนะรูปลักษณ์สวยนะบอกไว้เลยนะครับ ต่อไปฮะรุ่นนี้ฮะใครไปงานประกวดจะเห็นว่ามีรุ่นนี้ด้วยนะแต่ปรากฏว่าไม่มีใครคิดว่าจะมีรุ่นนี้อยู่ในงานประกวด นะทุกคนไม่ได้เอาไปส่งครับตัวผมเองก็ไม่ได้คิดครับ แจกทานรุ่นนี้มีงานประกวดด้วยนะ ครับคืออ่านแต่ว่าไม่ได้อ่านแบบละเอียดนะไม่ได้แบบว่าปีนี้ไม่อยากส่งประกวดเท่าไหร่นะกะมีรายการประกวดสักชิ้นสองชิ้นที่มีรางวัลอะไรเงี้ยกะแค่นั้นนะครับ นะแต่ปรากฏว่าโอ้โหมีรุ่นนี้ด้วยเสียดายเหมือนกันนะไม่ได้ส่งเข้าประกวดนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สวยนะ แล้วก็ องค์นี้ number น้อยๆด้วยเลข2หลักนะนี่91นะครับ91เปิดไว้ที่องค์ละ 6,500 บาท 6,500 บาทนะครับ แล้วก็มีในงานประกวดเหมือนกันก็เป็นหล่อ สามพี่น้องนะครับ ของผมจะมีเนื้อเงินที่ได้แชมป์อยู่นะแต่ไม่ได้เอาไปนะครับปีนี้ นะครับไม่ได้เอาไปส่งในงานประกวดบอกตรงคือลืม นะลืมครับลืมที่จะเอาไปประกวดนั่นเองนะครับ นะกลับมาบ้านนั่งคิดเอ้ยเรามีรุ่นนี้นี่ที่ ได้แชมป์อะไรเงี้ยคิดถึงแต่พระกิ่งอย่างเดียวโอ้ นะครับสวยสมบูรณ์อย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นเนื้อสำริดนะ อันนี้จะเปิดไว้ที่ 7,000 บาท นะครับเนื้อสำริดนี่ปีนี้เนื้อสำริดได้ที่1นะ เนื้อสำริดนี่ได้ที่1ก็คือความสมบูรณ์ของตัวองค์เหรียญนะครับไม่สึกไม่หรอไม่บินไม่อะไรนะครับนี่ นะครับ นะแล้วก็ มีอีก2องค์พระปิดตาปี99นะอันนี้99หลวงปู่แพ้วปวโรตะกรุดเงินนะฮะตะกรุดเงินจะอยู่ตรงนี้ ตะกรุดเงินนี่อันนี้ก็จะเปิดไว้ที่องค์ละ800 บาทพร้อมส่งพร้อมเลี่ยมพร้อมให้ทุกเพื่อนสมาชิกเลยด้านหลังนี่ครับเจ้าของเก่าก็ใส่เกศาจีวรแล้วก็ขาวๆก็คือสายสิญจน์ที่ได้จากกุฏิ นี่ครับเลี่ยมให้เรียบร้อยอันนี้ก็การันตีได้เลยความเป็นของแท้ๆนี่มีปั๊มตาหลวงปู่แพ้วปวโร ด้านข้างๆอย่างนี้นั่นเองนะครับ นะเพื่อนท่านใดที่มีความสนใจนะอย่าลืมนะทักมาทางไลน์นะ ID Line 0835533549 กับผมอาจารย์ป๊อบมอเกษตรกำแพงแสนนะครับอยากได้หนังสือก็เล่มละ 1,000 บาทพร้อมส่งแต่ถ้ามารับเองเหลือ800 บาทนะครับ ส่งแบบ EMS นะ ผมส่ง เฉพาะของไปรษณีย์นะครับไม่ขอส่ง ยี่ห้ออื่นนะครับมีปัญหากันเหลือเกินนะครับอันนี้ต้องบอกตรงๆตัวผมส่งใช่ไหมเฉพาะของไปรษณีย์นะจะไม่ส่งยี่ห้ออื่นเพราะว่ามีปัญหานะครับมีปัญหาเรื่องของถูกแกะนะครับของหายอะไรเงี้ยนะครับบางทีเพื่อนสมาชิกเช่าไปแล้วเนี่ยนะราคาเนี่ยอาจจะ หลายบาทแล้วถ้าเกิดหายไปปัญหามันเกิดกว่าจะตามได้กว่าอะไรนะครับก็อย่าง ของพี่ไทยเนี่ยก็คือลูกค้าส่งมาเลี่ยมทองนะก็ส่งยี่ห้อหนึ่งไม่ใช่ไปรษณีย์นะครับ ปรากฏว่าเรียบร้อยของหายโอ้โหเดือดร้อนเลยตอนนี้ ปรากฏว่ากว่าจะหากันกว่าจะอะไรสืบไปสืบมามันก็เกิดการขาดตอน นะครับตัดปัญหาไปส่วนหนึ่งก็คือ พี่ไทยก็จะถามว่าราคาพระเท่าไหร่ นะครับเช่นลูกค้าบอกว่าราคาพระ 8,000 บาทพี่ไทยก็จ่ายราคาพระ 8,000 ค่าทองของตัวเองที่เลี่ยมทองเนี่ยก็10,000 กว่าบาทก็ต้อง หายไปอย่างเงี้ยนะครับนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของผมเนี่ยผมส่งไปรษณีย์เนี่ย นะครับถ้า บางทีมันตกค้างเนี่ยโทรเช็คได้ตรวจสอบได้นะครับเนี่ยบางทีลูกค้าเนี่ยนะครับเช่าแล้วแต่ไม่อยู่บ้านไปรษณีย์ก็ไปที่บ้านไม่เจอนะไม่เจอก็จะมีหนังสือบ่งบอกว่าให้มารับของที่ไปรษณีย์เตือน1 2 3อะไรก็ว่ากันไปถ้ายังไม่ได้อีกเขาก็จะโทรมาบอกหมายถึงว่าจะมีเบอร์โทรผมก็จะบอกว่าเนื่องจากว่า ผู้รับไม่อยู่นะอันนี้ผมก็จะบอกว่าส่งกลับมาพอส่งกลับมาผมก็ติดต่อผู้รับ นะครับบางทีผู้รับเนี่ยให้เบอร์โทรศัพท์ไว้แต่ ก็ไม่เข้าใจบางทีก็ไม่รับสายอย่างเงี้ยจาก คนอื่นหรืออะไรเงี้ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะก็ส่งกลับมาผมก็ต้องส่งใหม่ๆก็เสียตังค่าส่งไปอีกแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ว่าวัตถุมงคลเนี่ยที่เราส่งไปมันปลอดภัยโอเคอย่างนั้นนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังมีปัญหาอย่างเดียวเช่นบางทีส่งไปแล้ว เขาเรียกอะไรกรอบ กล่องอ่ะ มีการแตกอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบางทีมันแตก นะครับอาจจะกระทบไหมหรือเราซีลไม่ดีอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่ามันไม่ได้เป็นพระก็แล้วไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามกับผมอาจารย์ป๊อบมอเกษตรท่านใดสนใจวัตถุมงคลนะครับก็ไปที่วัดแต่ เดือนนี้ลำบากกับผมหน่อยนะครับ เสาร์นี้เสาร์อาทิตย์นี้ติดภารกิจนะครับก็คือจัดค่ายที่โรงเรียนให้กับป.5 ส่วนวันอาทิตย์หน้าวันที่12ติดสอบนะครับคุมสอบโอเน็ตที่ ราชภัฏนครปฐมนะครับส่วน18 19ก็ติดค่ายม.6 นะครับเป็นการติวม.5 ติวคณิตศาสตร์นะครับ2วันโอ้โหหมดสิทธิ์เลยผมนะครับแล้วก็มาสิ้นเดือน นู้นเลยวันที่เท่าไหร่นะ20กว่า นะครับ20กว่าก็ วันอาทิตย์จะว่าง <laughs> นะวันอาทิตย์จะว่าง20กว่าจะไม่รู้จะมีวันเดียว เดือนนี้จะมีวันเดียวที่ว่างก็คืออาทิตย์สุดท้ายของเดือนนะครับท่านใดที่จะมาที่วัดอย่างไรก็ ทักทายมาก่อนว่าไปได้ไม่ได้หรืออย่างไรด้วยนะครับเพราะว่า คิวตอนนี้คิวงานเยอะนะครับอันนี้ก็ ต้องทำงานกันไปตามนั้นกันไปนะครับโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเข้ามาชมแล้วก็ติดตามอย่าลืมหนังสือโอ้อันนี้เข้าท่านะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ